หันมาตรงนี้
หันดีๆหันดีๆลูกหันดีๆ
เดี๋ยว
โอ้โห ดีๆไม่หันไปหันมา อยู่เฉย
อุ้ยหูหายแน่เลยเนี่ยใช่ไหม อ๋อหูยังอยู่ใช่ไหม
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปัดให้ลูก อ่า
ปัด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 
โอ้ยกลัวไม่หล่อต้องปัดให้อืม อืม อย่าสั้นมากนะ
ให้มันดูเฉยๆนิดนึง
<laughs> โอเค ค่ะ ค่ะร้อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวหายร้อนแล้ว ครับ
อะไรนะ
แกะก่อนร้อนแกะก่อน
แกะอะไรแกะผ้าคลุมเนี่ยนะ
อืมเดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวผมมันเข้า
ผมมันก็เข้าอ่ะสิฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วได้แกะละ เสร็จแล้วได้แกะละได้แกะละเดี๋ยวได้แกะละ
อู้หล่อจริงๆ ป้ายกมือให้เลยเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
หล่อมากเลยอ่ะโอ้โหหล่อขนาดเนี้ยอือหือ หนูชื่ออะไรลูกครับ หนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
บอกสิชื่ออีคิวค่ะไม่ต้อง
บอกป้าเขาสิ อ้าว
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกหรอกครับป้าอยากรู้จัง
อ่ะหันมาทางนี้มัน
หันดีๆหันดีๆลูกหันดี
เออ แต่พี่จะตัดตรงนี้นะเอ๊ะเอาหูไว้หรือเปล่าเนี่ยเอาไว้ไหม เอาไว้ปะ โอ้หล่อหล่อ มา หล่อหรือยังหล่อแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ นี่ไง แล้วเดี๋ยวพี่ตัดฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน โอ้โห อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาอย่าทำอย่างนั้นดิผมเข้าหน้าแล้ว พี่ตัดอีกนิดนึงแค่ตรงนี้เองรู้ไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งนี้อีกนิดเดียวเนี่ย
ๆอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆทำหน้า ข้างหน้าสั้นไปไหมเนี่ย
ไม่สั้น
<laughs> โอเค โอเค ชิ
เอ้
วชิว
ตามซะงั้นอ่ะ
พอแล้ว อย่าหันไปหันมาพอแล้ว
พอยังพอยัง
หันไปหันมาเดี๋ยวก็ไม่เสร็จสักทีจ้า
ความยาวข้างหลังเท่าเดิมเนาะ ไหนพี่ดูก่อนดูข้างหน้าข้างหน้านิดเดียวก็พอละ
ดูดิหล่อยางดูซิหล่อยาง
นิดเดียวนะอีกนิดเดียว
ไหน ดูซิหล่อยาง
เห็นไหมหล่อแล้วแค่นี้เองไหนพี่ดูจอนก่อนพี่ดูจอนก่อน
อ้าวทำอย่างนี้อีกแล้ว
พี่ดูจอนก่อนหันมาทางนี้เอ๊ะ
หันดีๆหันตรงๆหันตรงๆ
จอนฝั่งนี้เยอะไปจอนฝั่งนี้เยอะไป
ดูซิจอนเท่ายางดูจอนเท่ากันยาง
เอาจอนออกอีก เท่ากันหรือยังดูในกระจกอ่ะ
ดูซิจอนเท่ากันยัง จ๋า
ดูจากจุดนี้
ดูจอนเดี๋ยวนี้
ดูก่อนนะพี่ดูกระจกนะ
หล่อไหมดูซิหล่อไหมดูซิ
โอ้โห เท่ากันแล้ว
อ้าวแล้วดูเอาไปด้านทำไมอ่ะ
พี่ไป